เอาละครับเราก็มาเล่นเกม Call of Duty Warzone 2.0 กันเลยนะครับ ฮู้โอ๊ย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 เกือบตาย มีใครมาลงแถวนี้ไหม ฉันจะจัดการมัน เอ้า เป็นไรอ่ะ เจ้าลืมกางร่มบอกเอ้าเพื่อนข่อยตายแล้วข้างบนนั่น หาก่อนครับหาก่อนเอ้ยนี่ไงเจอกล่องแล้วฟุ๊บ ปั๊บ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 อะดรีนาลีนหลั่งไหลเฮ้ย นั่นอะไร ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นมัน กล่อง จะโดน sniper ยิงไว้เนี่ย เอาละตอนนี้ เฮ้ย ใครโดดลงมาวะ ยิง ยิง กระสุนเยอะกระสุนเยอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นเฮ้ยไอ้เพื่อน ไปไหนวะ ไม่นะ ตายยังวะ เอ้ยมึงโอ้โหอะไรมาเกินไปเปล่ามาตัวเดียวเก็บ2อ่ะ แม่งโคตรเกิน โอ้โหทำไมปืนมันเท่จังวะ SCR 56อะไรวะนะ เอาละครับทุกคนเราก็มาเล่นกับ Warzone ผมจะรอดไปเนี่ย บอกเลยว่าเล่นลื่นๆครับมาดู setting กันกราฟิกปรับเป็น Full HD นะครับ Quality ปรับเป็น Extreme ปรับสุดเลยไม่ได้เปิด DLSS ด้วยนะครับเน้นพลังดิบภาพสวยงามคมชัดบาดตาบาดใจ ใช้คู่กับหน้าจอ 165 Hz บอกเลยว่าลื่นหัวแตกนะครับเอาละเราจะมาเล่นเกมเร็วกันนะครับนี่ frame rate เฉียด100เลยครับผมการ์ดจอทำงานเต็มที่ CPU ทำงานเพียง 30-40% เท่านั้น เหลือเฟือครับ อุ้ย หน้าเกือบแหกเดี๋ยว อุ้ยโอ้โหโดนนังแอค เอาเดี๋ยวนั่นเพื่อนฉัน วิ่งวะ อุ้ยอุ้ยหนึ่งดอกชนะเฉยไปเลยครับ กลางอกเน้นๆมาเรามีโอกาสแก้ตัวหนึ่งรอบครับ ตรงไหนดีวะ ข้างบนนี่มันมีคนอยู่ปะเนี่ย โอ้ ตรงนู้นแม่งอันตรายจัดเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีคนอยู่เฮีย อุ้ย เดี๋ยวขอลงพื้นก่อน ข้างบนมีคนอยู่นะครับ ตรงนี้ล่ะมีคนอยู่ไหม เข้าได้ไหมนี่ เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน โอเค เอาละเรากลับมา ตั้งหลักได้อีกหนึ่งรอบครับ ค่อยๆไปค่อยๆไป เป็นไงครับทุกคน ภาพสวยงามคมกริบ frame rate 60-70 เฟรมนะครับแต่ถ้าอยากเล่นลื่นก็เปิด DLSS สักหน่อยก็ได้ ครับเครื่องนี้สามารถตัดต่อได้ ลื่นไหล stream ได้นะครับทำงานหลายหน้าจอชิวๆเลย
Stronghold located. Targets are marked on your
โอ้ยนี่มันจออะไรเนี่ยนะจอยี่ห้ออะไรวะ King เหรอ KNG เหรอนะทรงจอเหมือนจอ L จออะไรวะ น่าจอ LG มั้งนะครับทรงปืนทรงฐานดิ เดี๋ยวผมจะเปิด DLSS ให้ดูสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับเพื่อให้ frame rate สูสีกับหน้าจอ 165 Hz ที่จัดอยู่ในชุดที่ adpok จัดนะครับ แล้วก็ปรับเป็น คุณระดับ Quality นะครับแล้วก็ Sharpness ปรับเป็น 82 ตามนี้เลย ไปครับ100 เฟรม เอ๊ะแล้วเพื่อนผมอยู่แถวไหนวะ เอาเพื่อนตายเหรออ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ข้างบน ตายยังวะ ไปครับ ส่วน FiveM สเปคนี้ก็สามารถปรับสุดได้ นะครับ
Team made it to the safe zone.
เอ้า เพื่อนกู safe zone เพื่อนบอก safe zone เหรอหรือไง แล้วมันอยู่บนดาดฟ้านิ่งจังวะแล้วมันขึ้นไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยกระเป๋าใครลืมไว้เนี่ย จับแล้ว เหมือน AK แต่ไม่ใช่ ไปครับ เล่นลื่นภาพสวย100 เฟรมครับเปิด DLSS วู้ดูครับ สีสันสวยงามแล้วผมจะไปหาเพื่อนไงวะ ฮะติ๊กอะไรติ๊กอะไร เจอกับดัก ปางไปข้างล่างเนี่ยเผื่อใครโง่เหยียบ โอ้ เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย ต้องจัดต้องจัด มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม ยิงนกดีไหมนี่แม่งมีใครอยู่ข้างบนปะนี่ ขอซูมก่อนซูมก่อน ไม่รู้จะยิงอะไรเลย นี่ก็ของดีอีกโอ้ โหนี่ก็ของดีอีกใครไม่ลืมของไว้วะ มีแต่กระเป๋า มีแต่กระเป๋าวุธโคตรดี อ่ะเดี๋ยวมาลองฉากระเบิดสักหน่อยดิ ระเบิดไหนดิระเบิดต้นมะพร้าวกัน อ้าวเวรกรรม ทะลุต้นมะพร้าวเฉยเลย ตรงนี้ตรงนี้ ตึ้ม กระจกแตกปะนะ โอ้ประตูเปิดเลยว่ะ เอาของก่อนไหนล่ะ ปึ๊บ ปืนกลเบา30 นัด
Sorry excuse for a soldier.
เอ้ยเดี๋ยว ผิดปืน ใช่ไหมใช่ปืนนี้ไหม โอเคครับเพื่อนมาแล้ว โอ้ยังชอบเสียงปืนเลยว่ะ อ่ะ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจ อยากสั่งประกอบคอม จัดสเปคคอมกับ adpok นะครับก็ทักเพจหรือ add ไลน์มาเลยก็ได้นะครับ ผมติ๊กทางไหนวะ ทางนู้นปะ ของทุกชิ้นมือหนึ่งนะครับจะส่งฟรีทั่วไทยมีประกันการขนส่งนะครับลงเกมให้ฟรี ซื้อครบชุดแถมอุปกรณ์ gaming ครบเลยครับผมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นจอไวไฟหูฟัง ครบๆนะครับพร้อมใช้งาน บอกเลยว่าสเปคนี้เล่น ลื่นไหลนะครับถ้าไม่ได้เอาหน้าจอก็จะตกอยู่ประมาณ 20,000 กลางๆเท่านั้นเองนะครับถ้าสนใจก็ตามนั้นเลยนะครับหรือว่าใครมีงบเท่าไหร่ อยากได้การใช้งานแบบไหนขอแค่บอกนะครับจะให้ได้หมด เราวิ่งนำเพื่อนมาแล้วครับ เป็นลื่นเลยนะครับอุณหภูมิ ซิงค์เดิมๆนะครับ70 องศาเอาอยู่ครับไม่ต้องเสียตังค์อัปเกรด ซิงค์ระบายความร้อน CPU เพิ่มเลย อ่ะโอเคครับเดี๋ยว test ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใคร ผมหาระเบิดฆ่าตัวตายก่อนดีกว่า จะได้นับอันนี้ จะได้นับสกอร์นะครับทุกคน โอเคครับ ถ้าใครสนใจอะไรยังไงนะครับ เอ้าไม่ตายด้วย ผมจะตายแล้วทักเพจหรือว่า add ไลน์มาเลยก็ได้นะ โอเคครับผมทุกคนเจอกันครับ